ได้
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับเนาะ
หกเก้า
ตอนแอดก็มาอยู่ที่
เก้า
ที่พักสงฆ์ ปู่ธุดงค์ ศูนย์หนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมปู่ธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนะครับเนาะ มาตามแนวทางน้ำปู่ ธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมเนาะ ขั้นตัดเลนกับเขางวดที่แล้วเลขปูเลขขันน้ำมนต์ปูกับ เจ็ดศูนย์เก้าเนาะ เลขขันน้ำมนต์เจ็ดศูนย์เก้า โอ้แม่ขาวจุดธูปแล้วที่เมื่อวานนี่
แล้ว
จุดอยู่ไส
มาจูนี่ล่ะ
บ่จุดบ่ได้จุดอยู่ต้นน่ะเสน่ห์จันแดงกันบ่
ว่า
จุดอยู่ไส
นี่เราไม่จูดอยู่นี่ละอันนี้มาแล้ว
เอาใส่เลขธูปบัดนี้ โอ้ใส่ธูปบัดนี้
ลมพัดมันฝนตกไฟมันตก
บ้านฝนตกใส่มันเปียหมดแล้วบ่
มันอยู่นี่ละมัน ใหญ่
โอ้มันเปียแล้วอันเห็นเลขตัวใดสั่น
เขียน หกเก้าห้า
โอ้หกเก้าห้า
หกเก้าห้า
โอ้เห็นหกเก้าห้า
หกเก้าห้า แล้วเลขที่ที่เก้าอีกละงวดนี่
โอ้งวดนี้เลขติดเก้าออกติ
งวดที่แล้วซื้อเก้าศูนย์ยางละ สิบตัวเนาะ
<laughs> ซื้อเก้าศูนย์ติ
เออบ่ออกเก้าสองแม่
โอ้โห
วันเรียนบอกเก้าสองหน่วยละบาทสองหน่วยเฮียกันแม่ก็คือบอกอยู่ได้เนาะ
โอ้ ครับเอางวดเอางวดนี้เลขก็สิติดเก้าติ
เลขวันนี้ก็ที่เก้าเก้าศูนย์เก้าเจ็ด
ติดเก้าอีก
เก้าไปเลย
เก้าเจ็ด ปันว่า
มัน
พ่อตายแล้ว
น้ำแบบว่าไง
บ่ครับผมซื้อแต่ลอตเตอรี่ครับเจ็ดศูนย์
อ๋อ
โอ้ โอ้ยงวดวันหนึ่งเนาะครับเจ็ดศูนย์เก้า มันตัดเลนก็ได้อยู่เนาะครับเนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดไหม
เดี๋ยว
มาครับย่ายครับ
เบ้าเขาท่านมา
โอ้
น่าจะมีไล่ท่าโศกกับ บุษบา
เลขอยู่ขันน้ำมนต์ อาจารย์เห็นเป็นตัวใดแล้วครับนี่ เลขขันน้ำมนต์งวดวันหนึ่งก็เลขขันน้ำมนต์ได้เลขงวดวันหนึ่งขัน งวดวันหนึ่งก็
คือไปยนบ่ได้ บ่ได้ไปนำเขานะ
ครับเลขขันน้ำมนต์มื้อหนึ่งกัน ตกน้ำโอ้ย
เกือบ
เหยียบตกน้ำโทรศัพท์ก็ได้
เห็นตกน้ำแล้วเก่ง
เหยียบโอ้เหยียบตกลงขันน้ำมนต์
ตกลงหันไปใกล้คักไร ปักดีๆ ตกลงหันเก่ง
โอ้เลขแปดคือ งามจ้ะครับโอ้ยเลขแปดก็งามเลย
เสียผู้เดียวกัน
อืม อาจารย์เห็นมันตัวใดครับมัน
อืม
แปด ตัวนี้ตัวนี้เป็นเลขยังครับนี่ ตัวนี้แปดอันนี้ศูนย์ ศูนย์
เอา เราเตือน กันเนี่ยกันเหมือน
เป็นเจ็ดบ่ครับ
นั่นแหละกิน
เอาพี่น้องเห็นตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะ หนึ่ง อันนี้คล้ายๆเป็นหนึ่งไทย อันนี้เป็นหนึ่งไทยอันนี้เป็นแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งแปดศูนย์ ศูนย์แต่ว่าเลขศูนย์ชัด อ๋อสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์สี่
เนี่ย มัน
อ๋อตกอีกแล้ว
บ่เหลือละทั้งสิโต
อืมมันหมดก่อน
ร้อน
หมดตรงนั้น
ครับงวดบางหันผมมาทายอยู่ครับ ครับงวดมันนั่นครับอันงวดมัน
ใครจะใช้ใคร
ได้ครับ
คุณแม่
โอ้อยู่อันมองอันอาจารย์ไปน่ะ
อ่ะ
อืม มันคือเข่าเข่าตรงคักนะครับ ศูนย์เจ็ดตรงตรงต้น
นำ
เอ้าผมมาทายอยู่นี่ก็ได้นั่นนี่แหละครับอาจารย์ ผมมาทายอยู่นี่ก็ได้อัน เจ็ดศูนย์เก้า อยู่ขันน้ำมนต์นี่เจ็ดศูนย์เก้า มาในงวดนี้อาจารย์ตีเป็นตัวตัวใดครับ
ล่างแปดหกแปดเก้าเดียว
เอาเอาแปดหกแปดเก้าเอาคือมีอันอันนี้เลขศูนย์นะครับนี่
เออมัน
ตัวในในนี่เลขศูนย์นะครับนี่
หนึ่งศูนย์สี่ บนหนึ่งศูนย์สี่ ล่างแปดเก้า คืนบ่ ให้ตัวราคาตัว
คืออยู่เด้พอฝันเห็นพ่อตาย พ่อตายแล้วไปสิตกปลาแล้วก็ลุกขึ้นมา
อืม
ลุกขึ้นมาก็จังบ่ตาย ทั้งที่ตายแล้วก็เลยตีไว้ว่าเก้า
อืมฝันเห็นฝันเห็นฝันเห็น ฝันเห็นพ่อเสียชีวิตแล้ว
อืมเสียแล้วกลับขึ้นมามาตายอีกตายแล้วอยู่ในโรงก็ลุกขึ้นมาบัดก็สิตกปลาแล้วบ่มีไผมาเฝ้ามีแต่ข่อยผู้เดียวเฝ้านะ
อืม
แล้วถึงว่ามันผีมันหยัง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่แล้วแปดเก้า
อายุเพิ่นก็
เดี๋ยวครับกำลังหมุนกำลังกำลังหมุนอยู่ครับ แต่ว่าตัวตัวนี้ก็เป็นศูนย์อยู่ครับนี่
อืมจังเลย มีศูนย์มีสี่ มีหนึ่งเฮ้ย
กันตีตีเอาไว้
อีนั้นคือว่ามาลูกสาวไปใส่
นี่เลขหกนี่เพราะว่ามัน เลขหกฮะมันขาดที่มันหักกว่าตอนโจมมามัน
อ๋อคือ คือบ่เฮ็ดรายได้ว่าคือไปดำนารับจ้าง
อืม
ก็มีศูนย์แต่ตัวมันชัดๆแต่ว่าตัวนี้เป็นหยังครับนี่เป็นหนึ่งไทยหรือเป็นหกครับนี่เป็นหกป่ะครับ
หก
อาจารย์เขียนอะไรครับ อาจารย์เห็นเป็นจังไดแต่ว่าผมเห็นผมเห็น ผมตีนแปดหนึ่งแปดศูนย์แล้ว แปดหนึ่งแปดศูนย์ แปดสี่ไปจังซั่นแล้วครับผมเห็น แปดสี่มันก็มายากก็ตัดออกครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆเบิ่งชัดๆเนาะครับเนาะ
สี่แรง แรงยังจะแปดหกแปดเก้า ก็ตัวเดียวกัน ตัวที่สามเอานะยังใช้ที่
เลขมันมีจังซี่เด้อครับตามที่ผมเห็นครับเลขมันมีศูนย์ มีเป็นหนึ่งไทยแล้วก็แปดสี่นี่ครับที่ผมเห็น ผมเห็นเลขสี่ตัวนี่ครับ
โอเค
ก็เลขสี่ตัว อาจารย์แปลได้ นั่นบ่ครับสามคูณบ่ครับ
สามคนนี่ก็มันเด็กมันกลับซื่อๆนี่
ครับ
นี่ก็หนึ่งศูนย์สี่ก็สามตัวบนอันนี้ล่างแปดหกแปดเก้าเขาห้องตัวเดียวกัน
ครับ
กับให้น้อง
อืม
มันก็นำหกสองกับเก้าสอง ไงทองเลย
ส่วนผมเห็นนี่ผมก็ตีเป็นอันนี้เป็นศูนย์ อันนี้หนึ่งแปดแล้วล่ะผมคันแม่นผมตีผมก็ตีเป็นศูนย์หนึ่งแปดแล้วล่ะผม
ห้าสี่
อืมมันหมุนมาสัตว์แล้ว เอฟ ซี แคปหน้าจอมาเลยเนาะครับเนาะ นี่เป็น นี่งวดที่หกเนาะครับอันนี้งวดที่หกแล้วเขามาแล้วหางวดอันนี้งวดที่หกเนาะ อันนี้งวดที่หกแล้วครับมาตาม เบิ่ง พิจารณาเบิ่ง
นี่
มักกะ
เทไป
จัดขัดกับพานได้
อยู่ในนี่แหละ ไม่เตอ หมดการออกเนี่ยหกแปดหกกับ เจ็ดศูนย์
อันนั้น อันนั้นก็แม่นบ่ครับ
แม่น นี่นี่นี่แปดหกนี่อยู่ในนี่คือกันนะ
ครับหกกับแปดแม่นอยู่ครับหกกับแปดแต่ว่าสามเลยครับ ผมก็บ่เห็นสามอยู่นี่ ผมก็บ่เห็นสาม
เจ็ดนี่มันสามมันแตกมันตอนโจมมา มันมีเรามีสัตว์แต่ว่ามีสี่กับศูนย์กับ
อืมครับ เอามันหมุนเอามันหมุนสัตว์เหรอครับนี่ สัตว์มากแล้วบัดนี้
นำไปรถเนี่ย แปดเก้าแปดหกล่างเลย
โอ้อาจารย์ตีเป็นตัวนี้ที่ครับ เห็นบ่เห็นบ่เห็นคือยังตีตีตีบ่คือผมตีตัวนี้
มันตอบกับเด็กเสียงไทยพอมาแปดหกพอดีนะแบบว่าเขียนเขียนเด็กสั้น นะสั้นกระดาษนะเกินตกสองสองอันนี้แล้วที่ทานเขาได้แปดเก้าสนอ แปดเก้าแปดหกสนอเขาเนี่ยก็ดีมากสนอเอานี่สนอ เห็นน้ำมันนี่แล้ว เริ่มมากเลยแปดเก้า
อืมอาจารย์ตีให้เป็นหนึ่งศูนย์สี่ แปดหก แปดเก้า แปดหกเขียนสองเทียแล้วครับนี่ แปดหกหนึ่ง เอาอันนี้อันนี้สี่ สี่หนึ่งสาม กับเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งสามสิบ
ที่หาให้กะ
อันนี้สิบสามตัดออกรถครับนี่ สิบสามบอกครับ
กะ เอาออกไปก็ได้
<laughs>
ใครว่ามันนี่นะก็ เอาหก หกหนึ่งแปดซื้อได้ แต่ผู้คนมักนะเพราะว่า สี่มาซื้อได้ หนึ่งสี่แปดก็ได้ นี่นี่แหละ
โอ้มันหลายตัวแล้วครับ
บ่หลายเนี่ยเก่งให้ได้เนี่ย
บอกครับขั้นขีดมาหมุนเราอยู่นี่บ่บ่ได้ครับมันหลาย
หลายกัน
<laughs> ขั้นเอาเอาตัดตัวนี้แหละครับนี่
คะแนนหลายกัน นี่ดิ หนึ่ง
ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
นำรถศูนย์สี่ไปเด็ก
ครับ
อันนี้
ครับหนึ่งศูนย์สี่กับแปดหกแปดเก้านี่แหละครับนี่
อืมนี่ของมัน อ่ามีสองตัวให้พ่อ
ตัวตัวตัวมากคักๆเลยครับ
นี่เห็นบ่เนี่ย เนียนเลยเหนียวเนี่ย
อืม หนึ่งศูนย์สี่เลยครับ
อ่า อันนี้ไม่ต้องซื้อหลายตัวหรอกไม่ให้หลายพอ
อืม โอ้บ่ให้หลายพร้อมแม่นบ่ครับ
เออ
บ่ให้หลายพร้อม
ไปตัวเดียวกันนี่แหละ ชุดนั้นมากให้ตัวเดียวกันนี่แหละ
โอ้ตัวตัวอาจารย์มากเลยก็คือมันมักตัวนี้เนาะครับเนาะ
แปดเก้านะ
โอ้ บ่แม่นหนึ่งศูนย์สี่บ่ครับ
ศูนย์สี่มันเลขบนห่วย
โอ้ครับเลขบนแม่นอยู่ครับเลขอันนี้เลขบน โอ้ตัวมากมากตัวนี้บ่ครับนี่
อืม
โอ้มักตัวแปดเก้า โอ้ลืมแล้ว เลขแม่ขาวจุดธูปได้ตัวไหนลืมแล้ว
อ่ายังก็เราจะเราบ้าไว้ตัวมากระสะอันก็
เอาแม่ขาว เลขธูปแม่ขาวตัวไหนก็ลืมแล้ว
เก้าห้า
โอ้หกเก้าห้า
วางไว้ตัวมาเลย
เอามาสรุปตัวเลข ของปู่ธุดงค์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขนี่เป็นเลขขันน้ำมนต์เลขน้ำตาเทียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เข้ามาแล้วก็ หางวดงวดนี้งวดที่หกเอามาเบิ่งไปเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามา หางวดแล้ว กระสุน โอ้ยอ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยครับผม